สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเปิดกล่องของสะสมอีกคลิปนึงแล้วนะครับ ช่องเปิดกล่องของสะสมนี่ ก็จะมี ทั้งของเล่นของที่ระลึกของสะสมนะเครื่องใช้ไม้สอยที่มีความน่าสนใจนะ ผมก็จะทำเป็นคลิปลงในช่องเปิดกล่องของสะสมนี้นะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ ผมนำ นี่ครับ figure ไอ้มดแดงนะครับ ตัวนี้ มีความพิเศษยังไง มันเป็น figure ที่ แถมมากับ ปลาสวรรค์ทาโร่ในปี 2547 นั่นก็คือ 18 ปีมาแล้วนะครับ ก็ซื้อกันตามเซเว่นนะตอนนั้น เนี่ยมันทำจาก PVC สูง 15 เซนนะครับ เป็น figure นะครับตัวนี้มันขยับอะไรไม่ได้เลยนะ ตั้งโชว์สวยๆอย่างเดียว แล้วก็เนื่องจากมัน อายุอานามมัน 18 ปีแล้วนะครับท่านจะเห็นว่า เขาเนี่ยมันก็จะ หักไปนะก็ถือว่า เป็นไปตาม อายุงานของมันนะครับ แล้ว นี่นะฮะ V3 ตัวนี้ ก็คือ มดแดงหมายเลข 3 นะ ก็มันก็จะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก แมงปอนะเนี่ยด้านหน้าก็จะคือแมงปอเลยนะ สำหรับ figure ตัวนี้ก็ทำมาจาก PVC นะสูงประมาณ 15 เซนนะ บางจุดก็ เริ่มเหนียวๆแล้วนะ นี่นะ เป็น ผ้าพันคอเขาก็จะเหมือน มันมี 4 ชิ้นมันก็จะเหมือนปีกของแมงปอนั่นเองนะแล้วก็อยู่ในโทนสีเขียวเนี่ยนะ แล้ว ที่มันเจ๋งตรงที่ เอาอีกแล้ว10 ตัวครับ นะครับมันมีทั้งหมด10 ตัวด้วยกันที่อยู่ในชุดไอ้มดแดงของ fisho เขาเนี่ยครับ ก็คือเป็น ปลาเส้นปลาสวรรค์นะ มีอะไรบ้างทั้ง10 ตัวเนี่ยนะแต่ คอลเลกชันเนี้ยผมมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็ไม่จำไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมถึง ไม่สะสมไม่ครบนะฮะ สำหรับ10 ตัวที่ว่าเนี่ยนะ ก็จะมี ไอ้มดแดงหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3แล้วก็กระโดดข้ามไปไรเดอร์เอ็กซ์อเมซอน แล้วก็สตองเกอร์สกายไรเดอร์ซุปเปอร์วันแล้วก็ไรเดอร์แบล็กและชาโดว์มูนนะ ซึ่งเขาทำไมไม่ทำไรเดอร์แมนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มันก็อย่างที่ ผมเคยทำ Candy Toy ในคลิปเก่าๆลองไปค้นดูนะฮะผมมองว่าไรเดอร์แมนเนี่ย มันเป็นมดแดงที่อาภัพตัวหนึ่งเลยนะสำหรับ ไอ้มดแดงฟิชโชเซตนี้ก็ไม่มีไรเดอร์แมนนะครับ นั่นแหละครับ ก็ อ๋ออีกประเด็นหนึ่งนะเนี่ยมันอยู่ในขาตั้งนี่นะฮะมันอยู่ในฐานตั้งไม่ใช่ขาตั้งนะครับนี่นะ จะมีรูให้เสียบ ตรงเท้าเขาเนี่ย ส่วนไอ้ตรงกลางเนี่ยแกนตรงกลางเนี่ย มันก็จะมี ไอ้มดแดงอยู่ตัวนึงก็คือสกายไรเดอร์ มันจะ หอกมาเนี่ยเขาก็เลยต้องทำแกนตรงกลางเนี่ยเพื่อให้ มันเสียบรับสกายไรเดอร์ นะครับเขาคงทำบล็อกมาโมมาชุดเดียวกันเลยนะฮะ นี่แหละครับ แล้วก็เนี่ยฮะสติกเกอร์มันก็ลอกนะฮะ Mask Rider V3 ฮะ ตาม กาลเวลานะ18 ปีมาแล้วนะครับ ที่สำคัญเลยนะที่ผมบอกว่ามันพิเศษมันเจ๋งก็คือว่าไอ้ของเล่นชุด ไอ้มดแดงฟิชโชเนี่ย มันผลิตในเมืองไทยครับเดี๋ยวจะขยายให้ดูไม่รู้ว่าจะเห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยนะฮะ Made in Thailand นะครับเนี่ยมันน่าภาคภูมิใจตรงนี้แหละครับ ก็เป็นของลิขสิทธิ์นะฮะจากโตเอะ ของญี่ปุ่นเขานะครับลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ เนี่ยนะฮะปีที่ผลิต นะฮะ นี่นะฮะแล้วก็ Made in Thailand เนี่ยนะครับชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยนะครับผมถึงบอกว่ามันพิเศษตรงนี้นะฮะ ถึงแม้ เขามันจะหักไปหน่อยนะฮะก็ถือว่า มันก็ยังเป็น ของเล่นที่น่าสนใจน่าภาคภูมิใจอยู่ดีเนี่ยนะเขามันหักไปนิดนึงนะครับ นี่แหละฮะ VT figure จาก ปลาสวรรค์ทาโร่ไม่รู้ว่ามันเป็น ซื้อขนมแถมของเล่นหรือ ซื้อของเล่นแถมขนมก็ไม่ทราบนะครับ เอาละครับ นี่แหละครับเดี๋ยวมาชมกันรอบๆอีกครั้งหนึ่งขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเปิดกล่องของสะสมซึ่งเป็นช่องเล็กๆนะครับ ถ้ามีคำติชมแนะนำใดๆก็ส่งมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปด้วยเนี่ยนะ figure VT ไอ้มดแดงฟิชโชนะครับ ถึงแม้รายละเอียด ก็ จะอาจจะสู้ของบันไดไม่ได้นะแต่ก็ผมถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ เอาละครับขอลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับ